มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน คุณเด่นนภา หน้าตาเศรษฐีคนใหม่ 42 ล้าน ผลสลากกินแบ่งรัฐบาลตรวจผลสลากกินแบ่ง งวดประจำวันที่ 30 ธันวาคม รางวัลที่ 1 รางวัลละ 6 ล้านบาท เลขที่ออกก็คือ 625544 เลขหน้า 3 ตัวมี 2 รางวัล รางวัลละ 4,000 บาท เลขที่ออกก็คือ 600 และ 648 ค่ะ รางวัลเลขท้าย 3 ตัวมี 2 รางวัล รางวัลละ 4,000 บาท เลขที่ออกก็คือ 882 และ 456 นะคะ รางวัลเลขท้าย 2 ตัวมี 1 รางวัล รางวัลละ 2,000 บาท เลขที่ออกก็คือ 89 ล่าสุดเลยค่ะ ต้องขอแสดงความยินดีกับผู้ที่ถูกรางวัลที่ 1 ของลอตเตอรี่พลัสจำนวน 7 ใบนะคะ เป็นเงินถึง 42 ล้าน โดยคุณเด่นนภาเป็นคนจังหวัดกรุงเทพมหานครค่ะ ทางด้านคุณน็อตเดินทางไปหาถึงที่จับเงินสดๆ 42 ล้าน พร้อมลอตเตอรี่อีก 7 ใบอีกด้วยค่ะ ขอแสดงความยินดีกับเศรษฐีใหม่คุณเด่นนภาด้วยนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ